หยุด
อันลืมเอาอันนั้นมันถุงมัน
บ่ต้องเฮ็ดน้ำข่อยเอออะไรขนมเจ้าแม่จะสิเอามาให้กิน
โอ้มึงตัดแต่สามก็เห็นเอาผู้ใดนี่มาตรวจการบ้านข่อยทำไมนี่
ใส่
นายมหิดล
น่าโดนบ่
<laughs> มันเห็นมึงแล้วสันบ่แมนดอกว่าสันบ่ค่อยสิลีกล่องเพิ่นว่าคนโอ้อีบ่มึงเครียดคักเถอะวะว่ามึงเครียดเถอะวะ
เบิ่ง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 มาพี่มาพี่มาไปเฮ็ด
นี่แหละวะ
นี่ ไอ้ขี้ดื้อนี่
มันมาก็ไผเนี่ย
ผู้เดียวมันแหละ
นี่ อืม
ว้ายมีดกูหนีเลยนะว้าย
อย่าไปใบ เอาเล่นอันนี้เล่นอันนี้
นี่นี่เสนี่กูสิศูนย์หนีเสหนีหนีไปหนี
<laughs>
โอ้มึงทางถ่ายแต่มึงลงคอนเทนต์
เอากัดกัดเฮียนเฮียนนี่ <laughs> กัดได้เยอะบ่ฉีกได้เยอะบ่
เชียวเอาปลาสดได้หันบ่ได้เอาปลาอันนั้นบ่ได้เอาปลากระป๋อง
ปลานี่บ่สิต้มปลานี่บ่
โอ้ย กินบ่ได้เตะถิ่มลงคุณเฒ่า
สิต้มปลานี่บ่
อืม
มันเป็นหยังกินบ่ได้
หวยมันกินแกกินบ่ได้โอ้คุณมันเตะถิ่มลงหุ่น
บักเซ่น่ะนะ จับออกมา
อีห่าฟาดมึง
จับมาอย่าไปอย่าเอานี่ปล่อยทิมเอา
คืออี แม่
มันบ่รับโทรศัพท์บ่
บ่ไปบ่ไปหมาสิกัดเอา